วุ้นในตาเสื่อมแล้วก็ความจำเนี่ยคือการเขียนหนังสืออ่ะเรา
ครับพี่
เราต้องมีตัวอย่างดูแล้วเขียนได้แต่ว่าจะสะกดจะกำอะไรก็ต้องถามเขาก่อนคือมันจะ
อ๋อ อ่า
ตรงเนี้ย แล้วก็จะพับเข่าก็พับไม่ได้โทษนะคะ
อ่าอ่าครับผม
ไอ้ฝั่งนี้จะได้มางี้
โอ้นี่ฮะ
แต่ฝั่งนี้มันจะได้แค่เนี้ย
อ๋อมันมันตึงตึง
แล้วก็ ไปไหว้พระ
อ่า
นั่งนั่งคุกเข่าไม่ได้
อ๋อเป็น
เหมือนเหมือนกับพังผืดมันเกาะอยู่ที่มดลูก
จุก อ่า
มันจะมีมีพังผืดเกาะอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หูก็เป็นน้ำหนวก
ครับผม อ่าครับหูเป็นน้ำหนวด
ก็มันเป็นทั้งตัวเลย
สลายหินปูนหินปูนหินปูนให้อ่อน เส้นตรงนี้ให้อ่อน เส้นตรงนี้ให้อ่อน สลายสลายเอาจิตปัก เพ่งหมดเลยแล้วก็ผู้รักษาก็เพ่งด้วย
เหมือนกับว่าพลังงาน
อืม อืม
ลบในตัวเราพลังงานบวกอาจารย์จะล้างออกก็รู้สึกเบาตัวเบาตนเบาเบาขึ้นเบาขึ้น
อืมอืม อืม อืม
พับขาได้แล้ว
มันผลนั่งไม่ได้มานานหรือยังคะ
กี่ปีแล้วภาษาห้าหกอ่ะพอนึกถึงหน้าอาจารย์ละซีกที่ที่ความจำไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะมันจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเหมือนอะไรมีอะไรวิ่งขึ้นมา
ครับครับ อืม อืมอืมอืม
โล่งเพราะลูกก็ดีขึ้นอืมมันโล่ง
มันโล่งเลยนะโอ้ปกติมันจะหน่วงๆอะพี่หรือไง
มันหน่วงหน่วงมันเหมือนมีอะไรดึงว่าเข่าโล่งขึ้นโล่งขึ้นคงจะเป็นเพราะพลังจิตของอาจารย์ท่านล้างสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกนะ
อืม อืม อืม
พูดไปก็หาว่า เราโม้ ต้องมาดูเอง
ใครๆก็เรียนได้ เรียนง่ายปฏิบัติตามได้เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีในการเรียนครั้งแรก เปิดจักระทั้งเจ็ดได้รวดเร็วด้วยพลังชั้นสูงที่ท่านอาจารย์ดรวรรณวิไลกันเพชรเชื่อมให้